สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดี เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
โรคมะเร็งนะครับเป็นโรคที่พบได้บ่อยเกิดขึ้นได้โดยพันธุกรรมหรือว่ายีนนะครับซึ่งควบคุมการทำงานของเซลล์ที่ผิดปกติไปโดยที่ความผิดปกติของสารพันธุกรรมนั้นเป็นผลมาจากสารก่อมะเร็งอย่างเช่นยาสูบฝุ่นควันรังสีสารเคมีหรือแม้แต่เชื้อโรคเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้เปิดเผยว่าโรคมะเร็งถือเป็นโรคที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งติดต่อกันมาหลายสิบปีแล้วนะครับโดยในปี 2554 ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งสูงถึง 61,000 กับ 82 คนเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม โดยเฉพาะในปัจจุบันที่เราต้องเผชิญกับสารเคมีต่างๆมากมายเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ วันนี้ครับเราจะได้พูดคุยและเรียนรู้วิธีการป้องกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันในเรื่องนี้ใน Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันนะครับกับ Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับและผมอันภูนาถคุณพรินกันแบบนี้นะครับแน่นอนฮะมีเรื่องของสุขภาพที่น่าสนใจและสำคัญมากๆมาฝากกันสุขภาพดีใครๆก็อยากมีและอยากเป็นอยากแข็งแรงกันทั้งนั้นแหละครับแต่ว่าต้องยอมรับนะครับว่าวิถีชีวิตในปัจจุบันบางครั้งมันเหมือนจะไม่เอื้ออำนวยให้เราดูแลตัวเองกันได้มากมายสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นความเร่งรีบของงานนะครับของทุกอย่างในชีวิตที่มันเป็นไปรถก็ติดมลพิษมลภาวะเพิ่มขึ้นกันหมดเลยนะฮะนี่แหละครับ รุมเร้ากันขนาดนี้สุขภาพดีๆก็เลยดูเหมือนว่าจะเป็นของหายากสักขนาดนั้นขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งครับ บางครั้งเจอคำถามที่ถามขึ้นมาคุณผู้ชมอาจจะตอบไม่ได้ก็ได้อย่างเช่นแล้วในชีวิตประจำวันเราอยู่ใกล้กับความเสี่ยงหรืออยู่ใกล้กับสารเคมีที่ทำร้ายสุขภาพหรือแม้แต่เป็นสารก่อมะเร็งมากน้อยแค่ไหนโอ้โหพอเจอคำถามแบบนี้เข้าไป ต้องนั่งคิดกันหัวแทบแตกเลยทีเดียวนะฮะว่าเอ๊ะแล้วมีหรือเปล่านะเพราะว่าจริงๆแล้วการทำงานเป็นหนึ่งในสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งได้อย่างที่คาดไม่ถึงครับและงานหลายชนิดหลายประเภทครับทำให้เราต้องสัมผัสกับสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นทุกอย่างมีทางออกวันนี้เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาคุยกันถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะครับการทำงานกับโรคมะเร็งสักครู่เดียวครับ
เพศชายเองเนี่ยมะเร็งในอวัยวะที่เราพบบ่อยๆนะครับ อันดับต้นๆเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของมะเร็งที่ลำไส้นะครับ
ศูนย์สุขภาพและอาชีวอนามัยโรงพยาบาลวิภาวดี จัดให้มีบริการด้านอาชีวอนามัยแบบครบวงจร
กลับมาในช่วงที่ 2 กันนะครับในช่วง Health Talk นะฮะซึ่งเราจะคุยกันนะครับเรื่องของการทำงานกับโรคมะเร็งครับที่หลายครั้งมันเกี่ยวพันกันหรือว่าการทำงานทำให้เกิดโรคมะเร็งขึ้นมาได้เลยโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวกันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับนั่นก็คือนายแพทย์ณัฐพลประจวบพันศรีครับแพทย์อาชีวเวชศาสตร์และผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพและอาชีวอนามัยโรงพยาบาลวิภาวดีนะครับ สวัสดีคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก่อนอื่นถามถึงสถานการณ์โดยรวมของมะเร็งสักนิดหนึ่งดีกว่านะฮะว่าตอนนี้ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมครับผมครับ ครับ ครับก็คงอาจจะต้องขออนุญาตแยกเป็นเพศหญิงกับเพศชายนะครับเพราะว่าก็คงจะแตกต่างกันเพศชายเองเนี่ยมะเร็งในอวัยวะที่เราพบบ่อยๆนะครับ
ครับ
อันดับต้นๆเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของมะเร็งที่ลำไส้นะครับมะเร็งที่ปอดนะครับแล้วก็มะเร็งที่ตับและทางเดินน้ำดีนะครับ
ครับ
ส่วนผู้หญิงก็คงอย่างที่ทราบกันนะครับที่พบบ่อยก็คงเป็นมะเร็งเต้านมแล้วก็มะเร็งปากมดลูกครับผม
ครับผม
ครับ
จริงๆแล้วคือมันขึ้นอยู่กับทางแบบเราเกิดมาแล้วร่างกายมันเป็นแบบนี้เองหรือว่ามันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างเช่นผู้ชายสูบบุหรี่มากกว่าผู้หญิงก็เลยเป็นมะเร็งปอดดื่มเหล้าก็เลยเป็นตับหรือว่าไม่เกี่ยวหรอกต่อให้ผู้ชายไม่ได้สูบบุหรี่กับเหล้าก็มีความเสี่ยงใน2จุดนี้มากกว่า
อืมครับผม ครับผม ครับ ครับ ครับผม ผมเข้าใจว่าคุณอั๋นคงจะถามว่าสาเหตุนะครับสาเหตุหรือว่าปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็ง
ใช่ใช่ฮะ ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้าจะแยกง่ายๆนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายในเองกับปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายในเองเนี่ยก็อาจจะเกี่ยวข้องกับยีนที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคนะครับ
ครับ
เกี่ยวข้องกับกรรมพันธุ์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามะเร็งบางประเภทนั้นเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประวัติของครอบครัวนะครับ
อืม
เช่นมะเร็งลำไส้ก็ดีมะเร็งเต้านมก็ดีนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้ยากนะครับ
อืม
กับปัจจัยที่2คือปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายนอกก็คือ
ครับ
การรับสัมผัสสารก่อมะเร็งที่เราชอบพูดกันนะครับแต่ว่าเวลาเราพูดถึงสารก่อมะเร็งแล้วเนี่ยเรามักจะชอบพูดถึงสารอาจจะเป็นสารเคมีแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสารก่อมะเร็งอาจจะเป็นปัจจัยทางกายภาพก็ได้เช่นรังสีนะครับปัจจัยทางชีวภาพก็ได้ได้แก่พวกเชื้อโรคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตประจำวันก็ดีการทำงานก็ดีเนี่ยเรามีโอกาสที่รับสัมผัสสารก่อมะเร็งอันเนี้ยได้ตลอดเวลาเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นที่เจอบ่อยๆเนี่ยเรื่องของบุหรี่เองเนี่ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
บุหรี่เนี่ยทุกครั้งที่บุหรี่เกิดการเผาไหม้เนี่ยก็จะเกิดสารก่อมะเร็งจำนวนมากมายนะครับแล้วเราก็พบว่ามันมีความสัมพันธ์กับมะเร็งปอดนะแต่จริงๆแล้วนอกจากมะเร็งปอดมันยังสัมพันธ์กับมะเร็งในอวัยวะอื่นเยอะแยะมากมายนะครับ
อืม ไอตัวบุหรี่เนี่ยใช่ไหม
ครับผมเริ่มตั้งแต่เนี่ยช่องปากช่องจมูกกล่องเสียงคอหอยแล้วก็อีกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ
ครับ
เพราะว่าทุกครั้งที่บุหรี่เผาไหม้เนี่ยมันก็จะมีสารก่อมะเร็งนะครับเช่นพวกทาพวกสารจำพวกไฮโดรคาร์บอน
ครับ
นะครับเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นจะกำลังจะบอกว่าในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเราก็มีโอกาสที่เรารับสัมผัสสารก่อมะเร็งอันเนี้ย
ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะโฟกัสกันเป็นพิเศษนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคมะเร็งนะฮะคือทุกคนที่อยู่กันในชีวิตประจำวันทุกวันนี้เราทำงานกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าการทำงานของเรามันเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เกิดเป็นมะเร็งได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณหมอกันนะฮะมัน มีความเกี่ยวพันกันยังไงครับคุณหมอตรงนี้
ครับก็อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อช่วงแรกนะครับว่าการรับสัมผัสสารก่อมะเร็งเนี่ยอาจจะเกิดการจากการใช้ชีวิตประจำวันก็ได้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการทำงานถ้าในการทำงานอันนั้นมันมีสารก่อมะเร็งอยู่นะครับ
ครับ
เราก็อาจจะรับสัมผัสเข้าไปได้นะครับซึ่งหลักๆก็เข้าไปได้ทางหายใจทางการกินและก็ทางผิวหนังนะครับ
ครับ
แต่ที่เราพบบ่อยๆเนี่ยก็คือ การรับสัมผัสเข้าไปทางด้านทางหายใจนะครับยกตัวอย่างเช่นเราอาจหายใจเอาฝุ่นเข้าไปเอาฟูมจากการเชื่อมโลหะเข้าไป
อืม ครับ
เอาพวกก๊าซเข้าไปเอาพวกไอระเหยนะครับของสารเคมีเข้าไปเหล่านี้เป็นต้นนะครับ
ฮะ
แล้วก็ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยสารก่อมะเร็งที่เราพบในการประกอบอาชีพอันนี้
ครับ
อย่างมะเร็งตับอย่างเงี้ยก็อาจจะสัมพันธ์กับสารเคมีบางตัวเช่นสารไวนิลคลอไรด์อันนั้นก็มีความสัมพันธ์กับมะเร็งตับนะครับ
ไวนิลคลอไรด์
ครับผมชื่อสารไวนิลคลอไรด์
แล้วมันจะไปอยู่ในไหนล่ะฮะคุณหมอ
มันก็ได้ในหลายๆอุตสาหกรรมนะครับเช่นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับพวก PVC อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
หรือแม้แต่ว่ามะเร็งปอดก็อาจจะสัมพันธ์กับพวก การใช้พวกแอสเบสตอสนะครับหรือพวกใยหินพวกนี้
ใยหินอ๋อเคยได้ยินเคยได้ยินเหมือนกัน
นะ เป็นแอสเบสตอสนะครับอย่างนี้นะครับหรือว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสารพวกเบนซีนใช่ไหมครับซึ่งเป็นสารตัวทำละลายนะครับมะเร็งกระเพาะปัสสาวะก็อาจจะเป็นสารพวกเบนซิดีนนะครับ
ครับผม ครับ อืม
หรือแม้แต่สารบางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าเป็นสารก่อมะเร็งได้เช่นฝุ่นไม้นะครับฝุ่นไม้เนี่ยก็อาจจะเป็นสารก่อมะเร็งในบางอวัยวะได้เช่นมะเร็งหลังโพรงจมูกเป็นต้นอย่างนี้นะครับ
อ๋ออย่างฝุ่นไม้อย่างเช่นสมมติว่าบ้านเราทำความทำตกแต่งใหม่แล้วมีฝุ่นอย่างนี้ก็เป็นสารก่อมะเร็งเหมือนกัน
ใช่ครับพ วกช่างไม้ช่างเฟอร์นิเจอร์ใช่
อืม
ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
ครับในขณะที่คนที่เขาประกอบอาชีพก็คือคนที่เขาแบบโอ้ยต้องขัดไม้ทำไม้
ถูกต้องครับ
คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเป็นเมื่อสักครู่ได้ยินชื่อสารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเราก็อาจจะไม่รู้อีกแต่ผมเชื่อว่าถ้าบังเอิญว่าคุณเป็นคนหนึ่งซึ่งทำอาชีพที่สารเหล่านี้ต้องอยู่ในขั้นตอนของการทำงานของคุณอยู่แล้วเนี่ย
ครับผม
คุณก็คงจะ รู้จักมันเป็นอย่างดี อย่างเช่นถ้าคุณทำอยู่ในโรงงานต่างๆ
ครับ
โรงงานเฟอร์นิเจอร์ โรงงาน อาจจะเป็นซักรีดบางอย่าง หรืออะไรบางอย่างที่อุตสาหกรรมที่มันต้องมีสารเหล่านี้เนี่ย
ครับ
ทำยังไงอะคุณหมอ มันมีวิธีการป้องกันไหมฮะถ้ามันต้องอยู่ในกระบวนการการใส่ถุงมือใส่หน้ากากหรืออะไรแบบนี้
ครับครับครับ คือผมว่า step แรกเนี่ยเราอาจจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าในที่ทำงานของเราเนี่ยมีสารก่อมะเร็งหรือเปล่านะครับ
ครับ
วิธีจะรู้เนี่ยมันก็ถ้าจะเอาให้ง่ายที่สุดนะอย่างแรกนะครับถ้าที่ทำงานเรามีการใช้สารเคมีเนี่ยเราอาจจะดูข้อมูลผลิตภัณฑ์ของสารเคมีอันนั้นก่อน
อืม
นะครับที่เราเรียกกันว่า Material Safety Data Sheet นะครับเราลองเปิดดูลองอ่านดูนิดนึงในนั้นมันจะมีข้อมูลนะครับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสารที่เราใช้อยู่ รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบทางด้านสุขภาพด้วย
ครับ
นะครับตรงนั้นจะมีรายละเอียดบอกหรือ2เราอาจจะหาข้อมูลนะครับจากหน่วยงานต่างๆที่เขาทำการศึกษาวิจัยนะครับเกี่ยวกับ การแบ่งกลุ่มของมะเร็งนะครับซึ่งที่เราอ้างอิงกันบ่อยๆนะครับก็คือสถาบันที่วิจัยมะเร็งนานาชาตินะครับสถาบันวิจัยโรคมะเร็งนานาชาติซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งขององค์การอนามัยโลกนะครับเขาจะทำการศึกษาถึงสารต่างๆนะครับแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มๆเช่นสารบางตัวเนี่ยมันมีข้อมูลหลักฐานที่เพียงพอละสามารถระบุได้แล้วว่าสารเนี่ยมันเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์นะครับสารบางกลุ่มเนี่ยยังมีข้อมูลจำกัดอยู่ใช่
ครับ อืม ครับ อืม ยังก้ำกึ่งอยู่ยังไม่แน่ใจ
ว่าจะเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์แต่สารบางกลุ่มก็ข้อมูลยังไม่เพียงพอเลยที่จะระบุว่าเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์ใช่ไหมครับแต่ว่าที่เราพอยต์แล้วเราให้ความสนใจก็คือกลุ่มที่มีข้อมูลหลักฐานเพียงพอละนะครับว่าเป็นสารก่อมะเร็งในมนุษย์นะครับเหมือนกับที่ผมยกตัวอย่างไปสัก
ครับ อืม
4-5 ตัวอย่างที่ก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลกันได้หรือว่าสุดท้ายเนี่ย
ครับผม
ถ้าจะเอาให้ง่ายจริงๆเนี่ยก็อาจจะปรึกษาแพทย์ทางด้านอาชีวเวชศาสตร์
ปรึกษาแล้วพบว่ามีแล้วเนี่ยฮะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่คุณหมอจะให้คำแนะนำอย่างไรเปลี่ยนงานอย่างเงี้ยมันเป็นบางทีมันไม่ได้ครับคุณหมอมันจะต้อง
ครับ
คำแนะนำที่ส่วนใหญ่คุณหมอให้
คือ
กับในกรณีที่เคยมีคนมาปรึกษา
คือจริงๆอย่างนี้ต้องแยกประเด็นนะครับ ว่าการทำงานนะครับการทำงานหรือการใช้ชีวิตก็ดีเรามีโอกาสที่จะสัมผัสสารก่อมะเร็งแล้ว
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อเราสัมผัสสารก่อมะเร็งแล้วเราจะต้องเป็นมะเร็งถูกไหมครับ
เสมอไป
ใช่นะครับแต่ความเสี่ยงมากน้อยเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งผมยกตัวอย่างเช่นคนสูบบุหรี่เราบอกว่าคนที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นมะเร็งปอดสูงกว่าประชากรทั่วไปที่ไม่ได้สูบแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณสูบบุหรี่แล้วคุณต้องเป็นมะเร็งปอดแน่นอน
อืม มันไม่ได้100%แต่มันมีโอกาสสูง
เช่น
ครับ
นะครับเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกัน การทำงานที่ต้องสัมผัสกับสารบางอย่างที่อาจจะสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งก็ไม่ได้แปลว่าคุณสัมผัสสารนั้นแล้วคุณต้องเป็นนะครับมัน
ครับ
ก็ต้องมีความเสี่ยงของมันอีกนะครับ
อืม
ความเสี่ยงจะมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับ
ครับ
เช่นอย่างแรกเนี่ยมันก็ต้องดูว่าเรารับสัมผัสเอาสารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ถ้ายิ่งมากมันก็ต้องเสี่ยงมากถูกไหมครับแต่ว่าจะรับมากหรือน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นเรามีมาตรการควบคุมสารอันนั้นดีแค่ไหนจัดเก็บดีแค่ไหน เรามีการเฝ้าระวังทางสิ่งแวดล้อมดีแค่ไหนนะครับเรามีความถี่ที่จะไปสัมผัสกับสารเหล่านั้นมากน้อยแค่ไหนระยะเวลาการสัมผัสแต่ละครั้งเป็นยังไงรวมถึงเรามีการใช้อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลไหมครับนะครับเช่นอย่างที่ผมบอกว่าฝุ่นไม้อาจจะทำให้เกิดมะเร็ง
อืม
หลังโพรงจมูกได้แต่ถ้าเราใส่แมสเราใส่อะไรป้องกันเนี่ยมันจะลดความเสี่ยงลงได้เยอะ
อืมเพราะฉะนั้นก็จะต้องแนะนำตรงจุดนี้
นะครับ ใช่ใช่ใช่เราก็จะมีข้อแนะนำนะครับแต่ว่าสุดท้ายจริงๆอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่างบุคคล
อืม
นะครับเช่นคุณอ่านกับคุณหมอเนี่ยอาจจะทำงานในที่เดียวกันสัมผัสสารก่อมะเร็งเหมือนกันระยะเวลาเท่ากันแต่ความเสี่ยงก็อาจจะไม่เท่ากันอันนี้เป็นความแตกต่างระหว่างบุคคลซึ่งมันก็เป็นปัจจัยที่ควบคุมลำบากควบคุมไม่ได้
เหมือนบางคนสูบบุหรี่เหมือนกันยังป่วยไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับถูกต้องนะครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แปลว่าคุณสัมผัสสารนี้จะต้องเป็นเสมอไป
ใช่ครับถูกต้อง
บางคนไม่สัมผัสหรือบางคนไม่สูบบุหรี่ก็ท่านเป็นมะเร็งปอดขึ้นมาได้ซะงั้นอีกนะครับแต่ถ้าหากว่าตรงไหนที่มีการศึกษายืนยันรับรองออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่ามันเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็งได้ก็ควรจะพยายามหลีกเลี่ยงก็จะเป็นการลดความเสี่ยงได้นั่นเอง
ใช่ครับ นะครับ ครับครับนะครับเพราะว่าตรงนี้ประเด็นตรงนี้อาจจะต้องคุยก่อนเพราะไม่งั้นทุกครั้งที่เวลาเราคุยกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวบางทีตกอกตกใจว่าเอ้ยที่ทำงานเรามันมีสารตัวนี้เราจะต้องเป็นมะเร็ง
ครับผม อืม แปลว่าฉันอยู่ในที่ทำงานที่แย่มากมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป
ใช่ ใช่นะครับเพราะสารก่อมะเร็งมันอยู่ใกล้ตัวเราเราเดินออกไปแสงแดดนี่ก็มีอัลตราไวโอเลตแล้วซึ่งก็เป็นสารก่อมะเร็งอย่างหนึ่งนะครับแต่ถ้าเราไปโดนแดดอ่อนๆไม่ได้โดนแดดจัดๆไม่ได้โดนบ่อยๆไม่ได้มีอะไรน่ากังวล
ครับผม ครับผมเพราะฉะนั้นโดยรวมสำหรับคนที่หากแม้ว่าทำงานอยู่ รอบๆปัจจัยที่อาจจะมีสารก่อมะเร็งค่อนข้างจะเยอะคุณหมอมีข้อแนะนำอะไรยังไงให้กับ คุณผู้ชมสักนิดนึงไหมฮะส่วนใหญ่
ครับผม
ครับ
ก็คุณหมอว่าอย่างนี้คงจะขออนุญาตแยกเป็น2ประเด็นนะครับประเด็นแรกนี่ก็คือการใช้ชีวิตทั่วๆไปนะครับ
ครับ ครับ
การใช้ชีวิตทั่วๆไปเนี่ยก็คืออยากแนะนำให้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับและถ้าเป็นไปได้เนี่ยใครที่ดื่มแอลกอฮอล์ใครที่สูบบุหรี่เนี่ยก็อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับ
อืม
แล้วในแง่ของอาหารเองเนี่ยนะครับอาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยงก็คืออาหารที่เราสงสัยว่าจะมีเชื้อราหรือเปล่า
อืม
นะครับอาหารสุกๆดิบๆอาหารปิ้งย่างอาหารหมักดองนะครับ
อาหารปิ้งย่างด้วย
อาหารปิ้งย่างด้วยนะครับแล้วก็ เราควรจะลดอาหารที่อาหารมันลงแต่ในขณะที่เพิ่มอาหารที่มีกากใยสูงเพิ่มขึ้น
พวกนี้คือผักผลไม้นั่นเอง
ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณอ่านพูดถูกผักผลไม้นะครับเพราะว่าผักผลไม้เนี่ยนอกจากจะมีกากใยสูงแล้วเนี่ยมันยังมีวิตามิน A วิตามิน C ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ
อืม
เราพูดเรื่องพฤติกรรมไปแล้วเราพูดเรื่องอาหารไปแล้วนะครับก็อยากจะเน้นเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะครับ
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรจะออกกำลังกายให้ได้เนี่ย 3-4 วันและแต่ละครั้งเนี่ยให้ได้ต่อเนื่องอย่างน้อย 30-40 นาที
คุณหมอครับ3-4วันต่ออาทิตย์มันเยอะมากเลยนะฮะ
<laughs>
<laughs> ถ้าคุณหมอตอบว่า
อ่า
วันสองวันมันยังพอเป็นไปได้พี่3-4 วันมันไม่ไหวเลยแต่ว่าอ่ะเมื่อรู้แล้วก็ต้องทำให้ได้
ครับ ครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้พูดไปถึงเรื่องของโดยทั่วไปในการใช้ชีวิตทั่วไปแล้วถ้าหากมาพูดถึงเรื่องของคนที่เรื่องคนที่ต้องทำงานอยู่ในใกล้ๆกับที่
ครับผมครับ ครับ จากการทำงาน โอเค
มีสารก่อมะเร็ง
ครับก็คือเป็นเรื่องของการป้องกันนะครับมะเร็งจากการทำงานนะครับ
ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยเราอาจจะต้องไปมองที่ต้นเหตุเลยนะครับเราบอกว่าถ้าเราหาข้อมูลดูแล้วเราพบว่าในที่ทำงานของเราเนี่ยมันมีสารก่อมะเร็งอยู่นะครับเป็นไปได้ไหมนะครับว่าไอสารตัวนี้เราเปลี่ยนซะไปใช้สารอื่นที่มันมีพิษน้อยกว่า
อืม
นะครับแต่อันเนี้ยมันอาจจะต้องเป็นในระดับของนายจ้างหรือสถานประกอบการเนี่ยลงมาต้องช่วยกันดูนะครับ
อืม ใช่ครับผมก็นึกในใจอยู่เหมือนกัน
มัน อาจจะเป็นเชิงนโยบายนะครับซึ่งอันนี้นายจ้างจะต้องเข้ามามีบทบาทนะครับอย่างที่สองเนี่ยถ้าเราคิดว่าสารนั้นมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับเพราะว่าในรายการผลิตมันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยเราก็ควรจะต้องมีวิธีการมาตรการควบคุมที่ดีนะครับเช่นเราจะมีการจัดเก็บยังไงนะครับทุกครั้งที่เรามีการนำสารพวกนี้ออกมาใช้เนี่ยเราจะมีระบบระบายอากาศที่ดียังไงนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบระบายอากาศทั่วไปหรือว่าระบบระบายอากาศเฉพาะที่
อืม อืม อืม
นะครับเราจะมีการตรวจวัดสิ่งแวดล้อมเป็นระยะไหมว่าไอสารที่เราใช้เนี่ยมันมีความเข้มข้นในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันมากก็ปรับซะให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐาน
มันมีตกค้าง อืม
นะครับอันนี้คือการไปมองที่ต้นเหตุเลยนะครับอย่างที่2ก็คือในแง่ของการบริหารจัดการนะครับเราคุยกันว่าถ้าเรายิ่งมีความถี่ในการสัมผัสสารระยะเวลาในการสัมผัสสารนานขึ้นอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีโอกาสรับสัมผัสได้มากขึ้นความเสี่ยงต่อการเกิดก็จะสูงขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะบริหารจัดการยังไงให้เรามีการรับสัมผัสเนี่ย
ครับ ครับ
มันน้อยลงนะครับก็อาจจะมีการหมุนเวียนหน้าที่กันแทนที่จะให้ใครคนใดคนหนึ่งทำหน้าที่นี้หน้าที่เดียว้
ซำๆไปเขาก็จะถ้าบังเอิญเขาต้องอยู่ใกล้หรือรับสารเขาก็จะรับอยู่นั่นแต่ถ้าหมุนเวียนกันไปไม่ได้แปลว่ามาแบ่งกันเสี่ยงนะฮะแต่มันลดโอกาสกระจายกันไปเพราะว่าถ้าหากว่ามันไม่ได้รับมากมันก็จะ
ใช่ ครับ ครับ
ไม่เป็นไร
คือความเสี่ยงจะน้อยลงนะครับต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องบริหารจัดการนะครับและสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าตัวของคนทำงานเองนะครับ
ครับผม อืม อืม
ตัวของคนทำงานเองเนี่ยปกติเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีสารอะไรที่มันค่อนข้างอันตรายอยู่เนี่ยนะครับทางสถานประกอบการเองเขาจะมีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลให้
อืม
นะครับเช่นถ้าเกิดว่ามีฝุ่นมีไอระเหยมีแก๊สอะไรพวกนี้เขาก็จะมีหน้ากากให้ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องใช้แต่ต้องใช้ให้เหมาะสมด้วยนะครับเช่นหน้ากากมันก็มีหน้ากากสำหรับกรองอนุภาคกรองพวกฝุ่นกับหน้ากากที่สำหรับกรองพวกแก๊สไอระเหยอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกด้วยนะครับ
อืม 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 ไม่ใช่เอาฝุ่นมากองแก๊สมันก็ไม่ได้
นอก บางทีถ้าเราใช้ผิดมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ
ครับผม
นอกจากอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลแล้วเนี่ย สุขลักษณะก็สำคัญ นะครับเช่นบางคนทำงานเสร็จถึงเวลามื้ออาหารก็ไม่ล้างมือนะครับทานเลยก็มีโอกาสจะรับสัมผัสสารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกายโดยการกินก็ได้
อืม อื
นะครับ
ก็เป็นไปได้
เป็นไปได้นะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้อง
นะครับ
กินของร้อนใช้ช้อนกลางหมั่นล้างมืออะไรพวกนี้มาตรฐานสุขลักษณะทั่วไปก็จำเป็นเหมือนกัน และสุดท้ายนี้ครับคุณหมอมีอะไรอยากจะเสริมเพิ่มฝากคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งไหมครับ
ครับก็อยากจะฝากนิดนึงนะครับว่าจริงๆเนี่ยที่เราชอบพูดกันว่าสารก่อมะเร็งเนี่ยนะครับเราพบได้ในการดำเนินชีวิตประจำวันแล้วก็จากการทำงานนะครับทีนี้เนี่ยถ้าการทำงานนะครับของใครก็ตามเนี่ยที่มีสารก่อมะเร็งอยู่เนี่ยสิ่งที่ควรจะต้องทำอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการคัดกรองการตรวจสุขภาพเป็นระยะระยะนะครับซึ่งการตรวจสุขภาพที่สำคัญเนี่ยคงประกอบด้วย2ส่วนนะครับอย่างแรกเนี่ยคือการตรวจเพื่อเฝ้าระวังการรับสัมผัสนะครับเช่นสมมุติว่าเราทำงานสัมผัสกับสาร A
ครับ
นะครับเราอยากจะรู้ว่าเรารับสัมผัสสาร A เข้าสู่ร่างกายมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นสารบางอย่างสามารถตรวจกรณีนี้ได้นะครับตรวจเพื่อประเมินการเฝ้าระวังการรับสัมผัสอย่างที่2ก็คือ
ครับ
ถ้าเราบอกว่าสาร A ทำให้เกิดมะเร็งที่อวัยวะไหนเราก็ไปตรวจที่
อวัยวะนั้น
อวัยวะนั้นเช่นนะครับเช่นเราสงสัยมะเร็งตับเราก็อาจจะตรวจสารบ่งชี้มะเร็งตับร่วมกับการทำอัลตราซาวด์นะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นมะเร็งลำไส้นะครับเราก็อาจจะเอาอุจจาระมาตรวจหรืออาจจะส่องกล้องตรวจลำไส้เหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้เยอะนะครับ
ครับ ครับ ซึ่งบางทีเราจำไม่ได้หรืองงนะฮะนี่คือเหตุผลที่ต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญถ้าหากว่าเรารู้ว่าเรามีความเสี่ยงแบบไหนปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคุณหมอคงจะแนะนำได้ว่าถ้างั้นก็ตรวจตรงจุดไหนเป็นพิเศษ
ครับครับ
ได้เช่นกัน
ครับ
นะครับก็ได้ทราบได้เข้าใจกันอย่างถูกต้องกันไปแล้วนะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของเราวันนี้ต้องขอบคุณนะครับนายแพทย์ณัฐพลประจวบพันศรีนะครับแพทย์อาชีวเวชศาสตร์และผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพและอาชีวอนามัยโรงพยาบาลวิภาวดีเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับกับ Health Tips นะครับจะพาไปดูนะฮะส่วนสำคัญซึ่งเป็นศูนย์นะครับที่สามารถที่จะให้บริการแล้วก็ดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เป็นโรคมะเร็งได้นะครับของโรงพยาบาลวิภาวดีแห่งนี้สักครู่เดียวกลับมาครับ
ศูนย์สุขภาพและอาชีวอนามัยโรงพยาบาลวิภาวดี จัดให้มีบริการด้านอาชีวอนามัยแบบครบวงจร ด้วยการสร้างแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า V Health Check เพื่อให้ผู้ที่ต้องการตรวจสุขภาพ สามารถประเมินได้ว่าตนเองเหมาะสม
กลับมาในช่วงที่ 3 นะครับกับ Dr. Variety ในวันนี้นะครับช่วงนี้ฮะบอกไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวอันจะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมศูนย์สุขภาพและอาชีวอนามัยของโรงพยาบาลวิภาวดีแห่งนี้อยู่ข้างหลังนี่แหละครับเดี๋ยวเข้าไปพร้อมๆกันนะครับรวมถึงไปทำความรู้จักกันกับแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่ชื่อว่า We Health Check นะครับ
ศูนย์สุขภาพและอาชีวอนามัยโรงพยาบาลวิภาวดี จัดให้มีบริการด้านอาชีวอนามัยแบบครบวงจร ตามสถานประกอบการต่างๆ โดยมีทีมแพทย์วุฒิบัตรอาชีวเวชศาสตร์ และพยาบาลอาชีวอนามัยค่ะ ซึ่งการให้บริการก็ประกอบด้วย การประเมินความเสี่ยงต่อสุขภาพ ซึ่งทำได้โดยการเดินสำรวจสถานประกอบการ เพื่อค้นหาความเสี่ยง ประเมินความเสี่ยง หามาตรการในการดำเนินงาน เพื่อควบคุมความเสี่ยงต่างๆ ที่พบค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการเฝ้าระวังทางสุขภาพ โดยการตรวจสุขภาพก่อนเข้างาน เพื่อวางคนให้เหมาะสมกับงาน และการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการบริการทางการแพทย์ เช่นการจัดบริการที่ห้องพยาบาล เพื่อดูแลสุขภาพของพนักงานในเบื้องต้น และสุดท้ายการส่งเสริมสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการให้ภูมิคุ้มกัน การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และการส่งเสริมให้พนักงานมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยวิธีต่างๆ ค่ะ นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลวิภาวดี ก็ยังไม่หยุดยั้งที่จะให้ทุกคนมีสุขภาพดี ด้วยการสร้างแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า We Health Check เพื่อให้ผู้ที่ต้องการตรวจสุขภาพ สามารถประเมินได้ว่าตนเองเหมาะสมกับโปรแกรมตรวจสุขภาพใด และนอกจากนั้นที่สำคัญแอปพลิเคชันนี้ยังสามารถประเมินค่าใช้จ่ายตามงบประมาณที่มีได้อีกด้วยล่ะค่ะ และสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจการตรวจสุขภาพขององค์กร แบบอาชีวอนามัย สามารถติดต่อได้ที่แผนกตรวจสุขภาพลูกค้าองค์กรของโรงพยาบาลวิภาวดีได้ค่ะ และสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
วันนี้นะครับได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพดีๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับทั้งปรับความเข้าใจแล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ไปพร้อมๆกันกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้วยเช่นกันนะครับสุขภาพดีเราเลือกได้หรืออย่างน้อยที่สุดก็พยายามอย่างยิ่งที่จะลดความเสี่ยงในการที่จะเจ็บป่วยหรือว่า เป็นโรคสารพัดรวมถึงมะเร็งได้นะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่คอยให้คำแนะนำของเราอยู่นะฮะถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับก็ลองสอบถามได้ที่โรงพยาบาลวิภาวดีนะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับอีกหนึ่งทางเลือกดีๆไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเมื่อสักครู่นี้นะฮะได้ที่ App Store เลยแล้วก็ search คำว่า We Health Check แค่นี้เองครับข้างในมีรายละเอียดสนุกๆนะครับแต่สามารถใช้ได้จริงนะครับจากโรงพยาบาลวิภาวดีมาฝากกันด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามกันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยไม่ว่าจะเป็นปตท.พลังที่ยั่งยืนครับ PTT Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดีแห่งนี้ครับและเรือสำราญเจ้าพระยาครูซนะครับและกลับมาเจอกันนะครับในครั้งหน้ากับ Dr. Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีได้ใหม่พร้อมกับอันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับและเจอกันครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ